เห็นโตอยู่ ถืกบ่น้อยเนาะ โอ้โห ถืกครับ ถืกครับ โอ้ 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 อยู่บ่ โอ้ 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 นี่ นี่ อุ้ย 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 ติดอยู่ครับพี่น้อง อุ้ย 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 งอดพร้อมหาเว้ย อย่ามาตอดมือกู สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับ บ่าวไทบ้านอีสานเหนือ มื้อนี้ก็สิมาใส่ตุ้มครับพี่น้องครับ ตุ้มหกหลังครับ เมื่อก่อนมีเจ็ดหลัง อีกหลังหายไปไสบ่ฮู้ เอาไว้บ้าน ใส่ตุ้มหกหลังครับพี่น้องครับ ก็สิมีเหยื่อบักหอยเด้อ บักหอย มีหอยมีปูแล้วตอนนี้ กับขี้ไก่เดือน เอามาผสมกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ว่าสิหมานหรือบ่หมานเด้อ ขี้เดือนหน่อยเด้อ ขุดขี้เดือนเพิ่มอีกจักหน่อยกันครับพี่น้องครับ ดินหัวปวกใส่น้ำครับ ขุดพ้อปวกพร้อม เป็นโพรงปวก นี่ก็ได้มาแล้วครับ ทั้งหอยทั้งปู ทั้งขี้เดือน ขี้เดือนทั้งใต้ครับ ขี้เดือน บ่หลายหลังครับ ประมาณนี้ถือว่าได้ละ ปูนี่ก็ตายหว่างใดนี่ครับ คัดออกมา บักหอยก็หอยสดอยู่ครับ แล้วทั้งขี้เดือน ดินนี่จะเป็นดินปวกครับ ขุดไปพ้อปวก สิมีตัวปวกนำนะครับ เป็นฮังปวก สิมีกลิ่นปวกความสิดีครับพี่น้องครับ ใส่หัวดวงกู <laughs> เอามาตำกันเลยครับพี่น้องครับ ดินผสมเล็กน้อยครับพี่น้อง เพื่อมันข้นๆครับพี่น้อง ถ้ามีแต่น้ำ ถ้ามีแต่บ่ใส่ดินนำมันก็มีแต่น้ำครับพี่น้อง ได้แล้วครับ แต่น้ำ น้ำไหลออกนี้เบิด เดี๋ยวสิมาใส่เหยื่อเลยครับพี่น้องครับ หลังละนิดละน้อย หลังละหัวสองหัวครับ หอย ขี้เดือนพร้อม ใส่ดินหลายๆ ถ้ามีโตก็เรียบร้อยครับ คือติดแน่นอน ถ้าบ่มีโตก็ใส่ยังไงก็บ่ถืก เหยื่อสูตรนี้ครับ สูตรรวมนะครับ ปูหอยขี้ไก่เดือนบวกกับดินปวก ตัวปวกพร้อมครับ เป็นห้างปวกจาวปวก <laughs> โอ้เหม็น กินแรงมากครับตอนนี้ โอ้ฟ้ากระห้องพี่น้องหึมหึมหึมตกมาหลายหาได้มือนี่สองสามรอบครับมิตรหาใหญ่ๆใส่ตุ่มผมหัวาสิมานหรือบ่มานครับพี่น้องน้ำมันไหล นะน้ำล้นเบิด ดูน้ำล้น ป่าบืนขึ้นนี้บ่ฮู้เลยนี่ โอ้เขียดเต้นยาวๆ เริ่มหลังแรกครับพี่น้อง ตรงนี้ก็เวลาประมาณ5 โมงครับประมาณ5 โมงได้ผมบอกว่าประมาณ4 โมงปลายมาเนี่ยครับ ก็มาใส่ไม้นี่ครับไม้เดิมที่เคยใส่ อยู่ตลอด ปลาหยาไส้นะครับ บ่รู้ว่าช่วงนี้สีหมันเหมือนเดิมวะ เดี๋ยวลองใส่กันเบิ่งครับ ว่าคือหกแท้ ไปครับต่อ หลังต่อไป ใส่ข้างหน้าเบิ่งจากหลังครับเพื่อปลาไหลมาอยู่ใหม่ ใส่เบิ่งจากหลังครับพี่น้องเพื่อมาอยู่ใหม่ เอาละครับ หลังจากที่เฮาได้ใส่ตุ้มปลาไหลไว้แล้วพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อแลงก็สิมาลองเอาเบ็ดคันจ้องครับ เบ็ดคันมาลองหย่อนเบิ่งครับ ลองใส่เหยื่อเขียดเหยื่อขี้เดือนเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้อแลงก็มาเบิ่งกัน ว่าสิเอาเบ็ดขี้คร้านมานำครับ เป็นเบ็ดขวดน้ำนี่แหละครับ ว่ากันง่ายๆ เบ็ดขวดน้ำ สิมาใส่เหยื่อขี้เดือนเหยื่อเขียดลองหย่อนเบิ่งนำข้างฮ่องข้างนาครับ ข้าวกำลังเขียวๆครับ ข้าวกำลังได้ประมาณสักคืบนี่แหละ เดี๋ยวมาลองลุ้นกันเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ว่าสิหมานหรือบ่หมานครับ ช่วงข้าวกำลังงอกใหม่ๆ น้ำกำลังเข้านาครับช่วงนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับพี่น้องครับ มาเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิยามมื้อแลงหน่อย มาใส่เบ็ด หลังจากใส่ตุ้มมาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมาปักเบ็ดถิ่มไว้ เหยื่อเขียดครับพี่น้อง กับเบ็ด เบ็ดอันนี้ เบ็ดคันจ้องเด้อ <laughs> เดี๋ยวลองมาใส่กันเบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ ว่าสิเป็นตาคือบ่ มาใส่กันเลยครับ เบ็ดคันจ้อง เหยื่อเขียดเด้อ ลองเบิ่ง ตัวใหญ่ เอาก่อน เดี๋ยวเขียดสิลอยมาเกาะ เขียดหมูไง ถ้ามีปลาใหญ่ก็ได้ครับ ถ้าบ่มีก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะ ไปครับพี่น้อง มันหมานเด้อ เสียงตามบัดนึง ถืกบ่น้อเนาะ เงียบๆ ตามบัดนึง ดังนี่แหละ เบิ่งดูครับพี่น้อง เสียงตามน้ำขุ่นวือบัดนึง เห็นโตอยู่ ถืกบ่น้อเนาะ โอ้โห ถืกครับ ถืกครับ โอ้ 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 อยู่บ่ โอ้ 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 ลุกครับ ลุก เอ้ย เอ้ย ได้แล้วครับ อือหือ ตัวหนึ่งครับ หนึ่งแต้ม โอ้โห บ่คิดว่าสิได้ เฮ้ย ถืกเสยอ่ะ เหยื่อขี้เดือนครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวกดก่อน ถืกเสย ใส่ถุงเลย หนึ่งแต้มครับพี่น้อง ในค่ำคืนนี้ เบ็ดคันจ่องครับ ถืกเหยื่อขี้เดียน เหยื่อเขียดบ่ถืกครับ อ๋อ เกาะเนียนฮะ นี่ ได้หนึ่งแต้ม โอ้ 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 เอ๊ะ มาใส่เหรียญๆ ได้นี่ครับ ปลาดุกหลุดสาออกมามั่งนี่ ใส่เหยื่อเหมือนเดิมครับ เบิ่งหลังนี้ครับพี่น้อง หลังแรกที่มันเศร้าเด้อ ว่าคนลักปลาเสย ใส่เบ็ดไป หญ้าเข้าขาดเบิด เบ็ดก็หาย แต่สั่งครับ จักตัว เนี่ยหลังนี่ครับ โดนลักเสย นี่ เขาพัดเราอ่าวอยู่ เบ็ดหาย เป็นเบ็ดขวดน้ำด้วยพี่น้อง ขวดก็บ่เห็นจักขวด ฮอยคนลงมานี่ ฮอยตีน แต่สั่งครับ นี่ก็บ่ถืก หลังนี้นะย้ายไปแล้ว ขี้เดียนยังอยู่อยู่ หลังนี้ อู้ หลังนี้คือเป็นกลมๆ จังซี่ มีบ่ มีบ่ นี่ นี่ อุ้ย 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 ติดอยู่ครับพี่น้อง ติดอยู่ อุ้ย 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 หลุดตัวละ อุ้ย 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 ค่อยๆ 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 อุ้ย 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 ปลาค่อ ปลาค่อ อุ้ย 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 ได้อยู่ครับ แต้มยามมื้อเช้า เฮ้ย มันก็ย่านหลุด ตุ้มบ่ได้ก็ได้ปลาอยู่หรอกครับ จักว่าเว้าอิหยัง เสียงก็หาย มือเผลอไปโดนไมค์ครับพี่น้อง <laughs> มือไปโดนไมค์ ปิดไมค์ กล้องเจ้าของเสย มาเบิ่งหลังนี้ครับพี่น้องครับ เบ็ดขี้คร้าน มันคือดึงมาเข้าป่า เมื่อคืนนี่โยนเอาไว้นอกครับ สิเป็นปลาอีหยังครับ มาเบิ่งดู อุ้ย ปลาไหลครับพี่น้อง เห็นตัวแล้ว โอ้ โอ้ย สิเข้าฮูตัวนี้ น่าจะตายแล้ว ตายแล้ว เบ็ดขี้คร้านครับ ถืกเบ็ดขี้คร้าน ใส่แต้มหนึ่งครับ นี่ ใส่ทั้งเบ็ดทั้งตุ้ม อีกหลังหนึ่ง เฮ็ดเบ็ดขี้คร้าน อยู่เหมือนเดิม น่าจะบ่ถืก เบ็ดขี้คร้าน เอ๊ะ แต่ก็ย้ายหม่องอยู่เด้ เบิ่งกันดู เบ็ดขี้คร้าน เอ้า ฮอยกินอยู่ พันเราอ่าวอยู่ หลุด หลังนี้ก็ปลาตีคักนี่ เปลี่ยนเขียดสองเทื่อสามเทื่อ เขียดจนตาย ตอนนี้ก็เขียดตาย แหลวเบิด สงสัยตัวน้อยกินบ่ได้ กัดเขียดจนแตกเบิด นี่ มุ่นครับ เอาละ เอาละครับ เดี๋ยวไปยามตุ้มต่อกัน มิด เอ้ย หากินยากที่สุดมื้อนี้ มิดซีรีครับ มีตัวอยู่ครับ มีตัวอยู่ หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม นี่ นี่ ใส่ซ้ำกันกับถืกเบ็ดว่าหั่นนี่ครับ อุ้ย มีงอดพร้อมหาเว้ย อย่ามันตอดมือกู หาขัวมึง จกออกมันนี่ จัดการ อย่ามันตอด นี่นี่ ตุ่มบ่นี่แหม สิเย็นๆ ช่วงนี้ เย็นเสย ยามมื้อเช้า จนได้ปิดพัดลม มิดอีกคือกัน เย้ย บ่มีหยัง สรุปแล้วปลาไหลตัวเดียวครับพี่น้องครับ <laughs> ถืกเบ็ดตัวหนึ่ง ปลาค่อก็ถืกเบ็ดอีกตัวหนึ่ง ปลาดุกอีกตัวหนึ่ง ถือว่าได้กินอยู่ครับ ไปเฮา เดี๋ยวไปหาหมายใหม่กัน วันหลัง หมายนี้บ่คือ <laughs> บ่มีโต มีอยู่ มีโตหนึ่ง มาสรุปงานกันเบิ่งเลยครับพี่น้อง ใส่ตุ้มได้ปลาไหลตัวเดียว ใส่เบ็ดก็ได้อยู่มาสามแต้มครับพี่น้องครับ เบิ่งกัน พอได้ป่นได้แจ่วครับ พอได้ตำน้ำพริก <laughs> มาเบิ่งเด้อครับ ปลาดุก ปลาค่อ ปลาเอี่ยนอีกสองตัวครับพี่น้อง นี่ ค่อก็ไซส์งามๆครับ ดุกก็ไซส์งามๆครับ เอี่ยนก็ไซส์พอดีๆ สวยๆครับพี่น้องครับ นี่ ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้ พอได้กินครับพี่น้องครับ มักจั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปแบบนี้ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากกดติดตามนำด้วยครับพี่น้องเด้อ ผลงานอาจสิออกมาบ่ค่อยดี อาจสิมีได้แน่บ่ได้แน่ครับ การหาอยู่หากินครับ บางทีก็บ่ได้ครับ บางทีก็ได้หลาย บางทีก็ได้น้อยครับ ก็อย่าว่ากันครับ จั่งใดก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อครับพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากติดตาม ฝากรับชมคลิปใหม่ๆจากผมนำได้เด้อครับพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมนำแน่เด้อครับพี่น้องเด้อ จั่งใดบ่าวไทบ้านอีสานเหนือขอสวัสดีครับพี่น้องครับ